คลิปนี้พวกเราจะมาชีวิตรอดจากระเบิดนิวเคลียร์กันนะ
โดยเรามีเวลาแค่ หกสิบ วินาทีเท่านั้นเพื่อเตรียมของในการเอาชีวิตรอด
พวกเราจะมีชีวิตรอดกันได้นานแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาชีวิตรอดจากระเบิดนิวเคลียร์กันนะ
เย้
ซึ่งแบบนี้ก็คือจะมีระเบิดนิวเคลียร์ถล่มเมืองเรานะเราจะมีเวลาแค่หกสิบวินาทีในการเตรียมของนะเว้ย
เวลาน้อยแค่นี้จะไปทำอะไรได้แล้วเนี่ย
เออ มีเวลาเตรียมตัวแค่หนึ่งนาทีเอง
นั่นแหละสิ่งสำคัญคือเราต้องหาพวกอาหารพวกของจำเป็นนะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปแอบที่บังเกอร์ใต้ดินนะเว้ยพวกนาย
โอ้
เออ โอ้ยนี่บ้านเรามีบังเกอร์ด้วยอะเนี่ย
เออ
เตรียมมาเล่นกันเลยดีกว่ามาดูซิว่าเราจะมีชีวิตรอดสักกี่วันนะ
จะว่าหลายวันแน่นอนเว้ยเพราะถ้าเราไม่มีอะไรกินอย่างน้อยแล้วก็มีกบย่างไง
ฉันว่ากินนายดีกว่าเนื้อเยอะ
เออ ฉันว่ามื้ออาหารน่ะต้องเป็นนายแน่ๆเลยอ่ะ
ว้าย
มื้อแรกอ่ะ
ถึงจะแบบเค็มไปหน่อยแต่ก็น่าจะแบบประทังชีวิตได้อยู่แล้วพวกนายมาดูนี่สินี่คือเหล่าเพื่อนๆเราที่เอาชีวิตรอดกันไว้เถอะแต่ละคน
โอ้โห
น่ากลัวมากเลยแต่ทำไมสภาพนี่เหมือนเอเลี่ยนเลยวะเนี่ย
โอ้โหยากฉันแน่ๆ
โอ้ยทั้งขนาดหัวทั้งขนาดเบ้าตา
เราจะมีชีวิตรอดกันได้นานแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาชีวิตรอดจากระเบิดนิวเคลียร์กันนะ
เย้
ซึ่งแบบนี้ก็คือจะมีระเบิดนิวเคลียร์ถล่มเมืองเรานะเราจะมีเวลาแค่หกสิบวินาทีในการเตรียมของนะเว้ย
เวลาน้อยแค่นี้จะไปทำอะไรได้แล้วเนี่ย
เออ มีเวลาเตรียมตัวแค่หนึ่งนาทีเอง
นั่นแหละสิ่งสำคัญคือเราต้องหาพวกอาหารพวกของจำเป็นนะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปแอบที่บังเกอร์ใต้ดินนะเว้ยพวกนาย
โอ้
เออ โอ้ยนี่บ้านเรามีบังเกอร์ด้วยอะเนี่ย
เออ
เตรียมมาเล่นกันเลยดีกว่ามาดูซิว่าเราจะมีชีวิตรอดสักกี่วันนะ
จะว่าหลายวันแน่นอนเว้ยเพราะถ้าเราไม่มีอะไรกินอย่างน้อยแล้วก็มีกบย่างไง
ฉันว่ากินนายดีกว่าเนื้อเยอะ
อันน่ะต้องเป็นนายแน่ๆเลยอ่ะ มื้อแรกอ่ะ
ถึงจะแบบเค็มไปหน่อยแต่ก็น่าจะแบบประทังชีวิตได้อยู่